สวัสดีครับผมเออริยพลจากซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวที่เป็นอีเวนต์ใหญ่เลยนะครับเรียกได้ว่าหมอดูทุกคนหรือว่าคนที่เรียนมาทางด้านโหราศาสตร์จะไม่มีใครไม่พูดถึงดาวดวงนี้เลยนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะย้ายเพียงแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆมีการเดินไปข้างหน้าแล้วก็เดินถอยหลังนะครับแล้วก็ย้ายมากกว่า1ครั้งด้วยนะครับใน1ปีนี้นะซึ่งการย้ายครั้งนี้ก็คือวันที่ 28 กันยายน จนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับดาวที่กำลังพูดถึงอยู่นี้จะเป็นดาวดวงอื่นใดไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเองครับซึ่งในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยถือว่าเป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วนะครับใหญ่รองจากดวงอาทิตย์นั่นเองทำให้มีกระแสของพลังงานนะครับหรือว่ามีเรื่องของคลื่นพลังงานนะที่รุนแรงนะหมอดูทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าจะสำนักใดก็ตามไม่สามารถที่จะมองข้ามดาวดวงนี้ไปได้นะครับเราถึงได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่า มีอีเวนต์ใหญ่นะครับดาวพฤหัสย้ายดาวพฤหัสย้ายเราลองมาฟังกันดูนะครับว่ามีผลกับคนทั้ง12ลัคนาราศีอย่างไรบ้างลัคนาราศีกุมนะครับดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าไปในช่องความเสียหายก็ให้ระวังเป็นพิเศษเลยเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายคนที่มีอายุมากกว่าจะเป็นคนที่นำเรื่องเดือดร้อนหรือความเสียหายมาให้คุณคุณอาจจะมีความทุกข์ความกังวลใจเนี่ยจากผู้ใหญ่พวกนี้แหละในด้านดีนะครับคุณก็อาจจะได้เรียนรู้นะครับหรือว่าได้ มีความสามารถพิเศษอย่างอื่นนะที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจหรือพูดให้ฟังง่ายๆก็คือว่ามีความเก่งในเรื่องยากนั่นเองนะหรือเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้แต่เราทำได้นะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มสนใจในเรื่องของปรัชญาศาสนาพยากรณ์ศาสตร์เรื่องลึกลับเรื่องเร้นลับอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ผมจะพูดรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับเนื่องจากว่าดาวดวงนี้มันเป็นดาวอีเวนต์ใหญ่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าช่องนี้นะครับก็คือช่องราศีมังกรคิดง่ายๆนึกไม่ออกนะครับให้นึกอย่างนี้ครับนึกว่าช่องนี้ก็คือตำแหน่งตรงบริเวณ3นาฬิกาคือดาวพฤหัสเนี่ยมันย้ายถอยหลังลงมาจากช่อง2นาฬิกานะซึ่งเป็นช่องราศีกุมย้ายลงมานะที่ช่องราศีมังกรแล้วก็อยู่ประมาณเดือนครึ่งดาวพฤหัสชอบอะไรบ้างผมจะมาไล่ให้คุณฟังดาวพฤหัสเนี่ยนะถ้ามาเจอกับเลข0นะครับหมายความว่าเราต้องไปดูที่บาร์โค้ดชีวิตของเราก่อนวิธีการง่ายๆแล้วคือเราก็ add ไลน์ at นะ @ซินแสนะ at ในไลน์นะ @ZINZAE กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับใส่โค้ดเชิญ456ให้เรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นบาร์โค้ดของเรานะในไลน์จะขึ้นเลยบอกว่าบาร์โค้ดชีวิตตรงเนี้ยเรามองนะครับมองโฟกัสไปที่ช่องราศีมังกรหรือว่ามองโฟกัสไปที่ช่องตำแหน่ง3นาฬิกาตรงเนี้ยดาวพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นเลข5อยู่เป็นสีส้มกระพริบกระพริบถ้ามันย้ายลงมาตรงนี้แหละเรามาดูว่าช่องข้างในให้ดูข้างในนะช่องข้างในมันมีเลขอะไรนะครับผมพูดถึงเลขข้างในนั่นคือเลขที่ดาวพฤหัสจะมาเจอหรือมาชนนั่นเองนะครับถ้า5มาเจอกับ0นะเช่น50แบบนี้แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะ ได้เรียนรู้อะไรที่คนอื่นเขาไม่รู้นะเรียกว่า50แปลว่าคู่เก่งเรื่องยากนะครับก็คุณก็จะได้ทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้ก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะครับไม่ใช่ทำได้ในเรื่องที่ไม่ดีนะอย่างเช่นไปปลดเซฟนะครับหรือว่าไปปล้นไปอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับนะต่อไปนะครับเป็นเลขที่เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยฟังผ่านๆมานะครับหรือว่าเคยฟังหลายๆสำนักมาเนี่ยต้องเคยได้ยินชื่อนี้นะครับคือดาวคู่มิตรนะครับคือ5มาเจอกับ1ถ้า5มาเจอ1ในช่องนี้นะครับเรียกว่าเป็นคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกเนี่ยลัคนาราศีอะไรนะครับเช่นพวก เข้าความเจริญเข้าตัวตนเข้าการงานเข้าโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วข้างในมีเลข1อยู่ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหอีเวนต์นี้นะครับคุณเนี่ยเตรียมเฮเลยมีเวลาเดือนครึ่งนะกอบโกยให้เต็มที่นะครับเข้าหาผู้ใหญ่จะชลงเฉลียอะไรก็ว่ากันไปนะก็เข้าไปหาท่านนะครับรับรองว่าได้สิ่งดีๆกลับมาติดไม้ติดมือไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนอ่ะมาเลขต่อไปนะครับก็คือเลข2นั่นเองนะครับ5มาเจอกับ2คู่นี้เราเรียกว่าคู่ต้นร้ายปลายดีอันนี้ถือเป็นคู่ศัตรูด้วยนะครับบางคนเนี่ยที่เคยพอมีความรู้บ้างอาจจะบอกว่าเอ้ยนี่มันเป็นคู่ธาตุดินนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นก็เรื่องนึงแต่จริงๆแล้วเนื้อแท้มันก็คือคู่ศัตรูนะครับนั่นหมายความว่าการงานหรือการที่คุณทำอะไรอยู่นะตอนนี้คุณจะมีอุปสรรคครับมันจะไม่ราบรื่นนะมันจะ ติดติดขัดขัดนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายแต่มีทางแก้อยู่นิดนึงนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายนะก็คือว่าการติดต่องานหรือการประสานงานหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าจะให้ราบรื่นมากขึ้นถ้าเรามีเลข2อยู่ข้างในนะแล้วก็เป็น52แบบนี้นะครับก็คือให้เข้าหาผู้หญิงไว้ก่อนนะเข้าหาคุณผู้หญิงไว้เนี่ยจะดีที่สุดเลขถัดไปนะครับก็คือหมายเลข3ถ้ามีเลข3อยู่ในช่องราศีมังกรมา5มาเจอ3แบบนี้เนี่ยนะก็จะเป็น53 53คือคู่อภิสิทธิ์ครับโอ้อันนี้ก็คล้ายๆกับ51นะแต่ว่าอันนี้นี่ได้สิทธิพิเศษได้อะไรพิเศษกว่าคนอื่นยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเราขับรถไปนะขับรถไปในห้างนะแล้วมันที่จอดเต็มไปหมดเลยแต่มันมีไม้กั้นอยู่นะพวกหน้าห้างมันจะมีพวกที่จอดรถซุปเปอร์คาร์หรือว่าที่จอดรถ VIP แต่ว่ารถเราเนี่ยมันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์หรอกนะมันก็รถธรรมดาเนี่ยแต่อยู่ดีๆขับไปเนี่ยยามกวักมือเรียกมานี่มานี่มานี่จอดตรงนี้เลยพี่เฉยเลยนะครับอย่างเนี้ยเรียกว่า53นะเราก็อาจจะให้สินน้ำใจอะไรก็ว่าไปต่อไปนะครับก็คือเลข4 54เนี่ยนะครับก็จะเป็น คู่เลขที่เรียกว่าผมเรียกมันว่าคู่สติปัญญานะครับก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจานะครับการไปเรียนรู้นะครับการได้โอกาสอะไรใหม่ๆอันนี้คือเป็นคู่ที่ดีเลยทีเดียวแล้วก็เลขถัดไปนะครับก็คือเลข5ใครมีเลข5อยู่ในช่องราศีมังกรก็จะเจอกับ55นะครับโอ้ช่วงนี้คุณจะกลายเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับถ้ากินเหล้าเป็นประจำนะครับช่วงนี้อาจจะรู้สึกละอายแก่ใจสักนิดนึงนะแบบว่าโอ้โหช่วงนี้แบบแหมมันก็ยังไม่ออกพรรษานะเราอย่าพึ่งเลยงดเหล้าดีไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยมันคือคู่คุณธรรมนะครับข้อเสียของมันนะครับก็คือว่าถ้าคุณทำธุรกิจหรือคุณเป็นนักธุรกิจนะช่วงนี้การเจรจาต่อรองในเชิงชั้นเชิงทางธุรกิจนะครับหรือว่าในเรื่องของ จะต่อรองทางธุรกิจต่างๆเนี่ยคุณอาจจะเสียเปรียบได้นะถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขาร้ายๆคู่ต่อไปนะครับก็คือหมายเลข6นะอันนี้เนี่ยก็จะเกิดอีเวนต์นะครับก็คือ5มาเจอกับ6เป็นคู่56 56เนี่ยนะครับเป็นคู่สุขสบายเป็นคู่ที่ใช้สมองในการทำงานใช้ความคิดในการวางแผนแล้วก็เป็นคู่ที่ทำงานแบบสบายๆไม่ได้ลงไปออกแรงหรือว่าไม่ได้ออกไปลุยอะไรต่างๆนะบางคนเนี่ยหรือบางที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคู่เศรษฐีแต่อย่าไปเชื่ออย่างนั้นทำไมถึงพูดแบบนี้ก็เพราะว่าถ้านั่งเฉยๆรับรองไม่เป็นเศรษฐีคนเป็นเศรษฐีทุกคนนะครับลงมือทำแล้วก็มือไม้ไม่มาขยับทุกคนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่เราเอามานำใช้ก็คือว่าอะไรครับมันจะราบรื่นผมยกตัวอย่างอย่างนี้เมื่อกี้นี้คุณฟัง52ไปแล้วถูกไหมแต่นี่คุณฟัง56อยู่ใช่ไหมถ้า52มีอุปสรรคเนี่ย56ก็คือราบรื่นนั่นเองนะอย่างนี้เห็นภาพชัดเจนมากไหมครับนะอย่างนี้น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับเลขต่อไปนะครับที่ไม่ควรนะครับหรือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือถ้ามีเลข7อยู่ข้างในช่องราศีมังกรแบบนี้นะครับแล้ว5มาเจอ7เป็น57โอ้ถ้าเป็น57แบบนี้เนี่ยนะครับต้องเรียกว่าเป็นคู่ขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะครับโอ้โหแล้วถ้าเกิดตกช่องไม่ดีนะบ้านไม่ดีนะครับแล้วคุณเจอ57ด้วยผมบอกได้เลยคุณเป็นไปได้นะคุณไม่ต้องไปเจอใครนะโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุณไม่ต้องไปเจอเลยต่อให้ท่านเรียกคุณก็ไม่ต้องไปเจอมีโอกาสไปแล้วเนี่ยโดนด่าสูงนะก็หลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าถามให้รู้แน่ก่อนว่าท่านเรียกเพราะอะไรจะได้เข้าใจว่า ไปแล้วเนี่ยไม่ซวยนะพูดตรงๆแบบนี้เลยนะครับเลขต่อไปนะครับก็คือเลข8หรือราหูนะครับถ้ามีอยู่ในช่องมังกรนะ5มาเจอ8เป็น58อันนี้เราเรียกว่า คู่เล่ห์เหลี่ยมคุณก็จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะครับหรือว่ามีปัญหาเฉพาะหน้ามาเนี่ยโอ้โหช่วงนี้หัวคุณจะพูดปาดพูดปาดนะครับก็คิดอะไรก็คิดออกคิดง่ายคิดเร็วคิดได้หมดเลยนะ <laughs> แบบนั้นนะแต่ว่าพอเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้นะยังไงก็ตามนะครับต่อให้คุณเป็นคนเก่งคนฉลาดแค่ไหนผมก็ยังแนะนำนะครับคุณต้องมีซินแสประจำตัวหรือที่ปรึกษาประจำตัวนะครับอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมองไม่เห็นจุดบอดของตัวเองหรอกจริงไหมครับนะเราก็มองเห็นแต่ข้อดีบางทีข้อเสียเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามองไม่เห็นหรือเรามีอีโก้หรอกแต่ว่าบางทีเราเผลอเลอหรือว่าหลงลืมไปก็ได้เลขต่อไปนะครับเป็นเลขยอดนิยมนะครับก็คือเลข9นะถ้าเลข9อยู่ในช่องมังกรนะครับก็จะเจอกับ59 59ก็แปลว่าคู่ปาฏิหาริย์นะครับก็จะเจอกับ เรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะได้ไปเจอครูบาอาจารย์นะไม่ว่าจะเป็นสายถ้าคุณนับถือพระบางคนเขานับถือพระวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเจอครูบาอาจารย์ที่ให้ของดีของวิเศษนะครับหรือว่าให้ความรู้อะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นก็ได้หรืออาจจะไปต่างประเทศต่างจังหวัดเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบาร์โค้ดชีวิตนะที่อยู่ในช่องนี้นะแล้วก็มีเลข5มาเจอสำหรับใครที่อยากรู้จริงๆนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีบาร์โค้ดชีวิตอะไรผมแนะนำเลยนะ add LINE @ซินแสเป็นแอปพลิเคชันนะครับ LINE ที่บอกเรื่องราวในชีวิตของคุณแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะครับคุณจะอ่านเรื่องราวที่ไม่ซ้ำกับใคร ที่สำคัญใช้งานฟรีด้วยนะครับ เผลอๆเนี่ยถ้ารู้กติการู้วิธีใช้อย่างถูกต้องนะครับ ยังสามารถที่จะมีรายได้หรือมีเงินจากแอปนี้ด้วย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ รายละเอียดของดาวย้ายแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะ รวมไปถึงกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่พลาดทุกๆ คลิปในการแจ้งเตือนของซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอด Line @GalaxyApp เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา